สวัสดีครับวันนี้ ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็ได้ มาดูแปลงนาของผมนะครับ ซึ่ง ผมได้ปล่อยไหนแดง เพื่อ คุมหญ้าก็ได้นะครับเป็นอาหารของเป็ดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ไหนแดงนะครับ ชาวนา วันหยุดเป็นขนานนามว่า ห้องทำงานปูพรม นะครับ อันนี้ก็คือ ไหนแดงนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับไหนแดง ก็คือเป็ดก็กินนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คุมหญ้าด้วย ถ้ามันเน่าสลายไป ก็เป็นปุ๋ยแทนนะครับ เป็นปุ๋ยในนาแทนนะครับ อันนี้มันตายไปแล้วมันตายก็เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ย นี่อันนี้ถ้าเราปล่อยน้ำเข้ามันก็จะ ใหญ่ไปแทนนะครับ จะขยายตัวไปแทน เพราะมันขยายด้วยการแตกกอนะครับ แตกกอไป นะครับ เป็ดชอบขนาด นะครับเป็ดชอบขนาด ไหนเด็ก